ผมเชื่อว่าถ้าเราสนับสนุนและพัฒนาเกษตรกรในพื้นที่ให้สามารถผลิตข้าวอย่างมีประสิทธิภาพได้ สิ่งนี้นี่แหละจะช่วยให้เกษตรกรของเรายั่งยืน
ยิ่งถ้าเกษตรกรรู้เรื่องวิธีการลดต้นทุนในการเพาะปลูกแต่ยังได้ผลผลิตอยู่ ผมว่านี่แหละครับ คือความยั่งยืน พี่ม่อนสวัสดีครับ
พี่บอมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ม่อนทำอะไรอยู่ครับพี่
เข้ามาดูโรงสีครับ
พี่ต้องดูเองทุกวันเลยไหมครับ
ก็ ดูทุกวันครับ
ก่อนที่ผมจะเดินมาหาพี่เมื่อกี้นะ
ครับ
ก็แอบแวะไปเดินดูทุ่งนามา
ครับ
โอ้ข้าวสวยมาก แล้วทุ่งนามันใหญ่
สวยไหม
ผมเดินดูเพลินเลยพี่กลัวจะหลง
ครับ
ก็เลยรีบมาหาพี่ก่อนนี่แหละ
ได้ เดี๋ยวผมพาไป ไม่หลงแน่นอนนะครับ
ดีเลยพี่ ผมมีเรื่องอยากจะถามพี่เหมือนกันเกี่ยวกับการปลูกข้าวตอสอง
ครับ
เดี๋ยวเราเดินไปคุยกันไปนะพี่
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
โอเคครับพี่นำเลยครับ
พี่บอมเนี่ยตอนนี้เราอยู่นารอบๆโรงสีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นพื้นที่นาจริงๆโรงสีเนี่ยก็มีโครงการที่สนับสนุนเกษตรกรตรงนี้ 5,000 กว่าไร่
โอ้โห
นะครับแปลงทั้งซ้ายทั้งขวาของเราเนี่ย อันเนี้ยคือนาที่เขาไว้ตอที่2นะครับ
ครับผม
อันนี้คือตอ2นะครับ รอบแรกนี่เกี่ยวไปแล้ว
โอ้โหผมนึกว่าตอแรกอย่างสวยเลย
นี่เกี่ยวไปแล้วครับ
แล้วข้าวตอสองมันคืออะไรอะพี่
ข้าวตอ2เนี่ยก็คือรอบแรกเนี่ยได้ทำการเกี่ยวไปแล้ว แล้วเราลูบตอให้หน่อของข้าวเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาใหม่ เจริญเติบโตขึ้นมาเป็นรวงข้าวใหม่ เหมือนเราไม่ต้องลงทุนทำใหม่เลย ลงทุนทีเดียวเกี่ยวได้2ครั้ง เกษตรกรบางคนเนี่ยอาจจะมีครั้งที่3ด้วย
โอ้โห
แต่ผลผลิตต่อครั้งเนี่ยมันจะลดหย่อนลงไป นะครับ
อืแต่ที่เห็นได้ชัดก็คือไม่ต้องไปลงทุนใหม่
ก็คือเรา
ในส่วนนี้ก็ประหยัดไปเลย
ประหยัดไปเลย เท่าที่ผมคำนวณคร่าวๆเนี่ย2แปลงนี้ที่ทำต่อ2เนี่ยต้นทุนเนี่ยจะลดลงไป 80% นะครับ
อือหือ
ในขณะที่อย่างแปลงเนี้ยจากสายตาคร่าวๆเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยผลผลิต 60% เนี่ยมาอยู่แล้ว แต่ต้นทุนเราลดไป 80 ถูกไหมพี่บอม แต่ผลผลิตลดลงแค่
ครับผม
40% เอง
การปลูกข้าวตอสองเนี่ย ปกติเหมือนเราปลูกข้าวตอแรกไหมครับ
เหมือนกันเลย แต่จริงๆตอ2เนี่ยแทบไม่ต้องดูแลอะไรเลยครับ หลักการง่ายๆเนี่ยการจะทำตอ2เนี่ยเราต้องวางแผนตั้งแต่เริ่มแรกเลย ก่อนที่ทำตอ1 ว่าเราจะทำตอ2หลักการเดียวเลยครับ
ครับผม
วันที่เก็บเกี่ยวตอแรกเนี่ยนาต้องไม่หล่ม
ครับ
นาต้องแห้ง ถ้านาแห้งเก็บเกี่ยวไปเนี่ยตอ2สามารถเกิดขึ้นมาได้ทันที หลังจากเก็บเกี่ยวไปแล้วเนี่ยถ้าเราจะใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมีน้ำพอเพียงสำหรับหลังจากหว่านปุ๋ยลงไปครั้งเดียวแล้วก็สามารถปล่อยแห้งได้เลยครับ
ถือว่าเป็นวิธีการที่ไม่ยุ่งยากนะครับ
ตอ2นี่ถือว่าไม่ยุ่งยากเลย
อย่างบ้านผมเนี่ยสามารถปลูกได้ไหมครับแถบอีสานอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะทำนาปี
ถ้าความเห็นส่วนตัวเนี่ยพื้นที่ที่ทำนาปังได้ครับตรงนั้นทำตอ2ได้หมดเลย
อ๋อ ตอแรกกับตอสองเนี่ยผลผลิตต่อไร่เนี่ยมันได้เท่าไหร่ครับ
ตอนแรกเนี่ยถ้าพื้นที่เนี้ยถ้าทำกันดีๆเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยต้อง
ครับ
1,000 กิโลอัพ
โอ้โห
ต่อไร่นะครับ
ถือว่าได้เยอะมาก
แล้วแต่ฤดูอาจจะบวกลบนิดหน่อย
แล้วรอบสองล่ะครับ
รอบ2เนี่ยอย่างแปลงเนี้ย
ครับ
ผมมองว่าต้องมี 60% อัพแต่ถ้าแปลงเนี้ยก็อาจจะ drop ลงมาหน่อยเพราะวัชพืชจะเยอะมากตัวนี้ก็น่าจะ
ครับ
drop ลงมาอาจจะเหลือสัก 50%
และเรื่องผลผลิตก็ขึ้นอยู่กับการจัดการอีกทีหนึ่งการดูแล
ใช่แต่ต้นทุนเนี่ยเราไม่ได้เสียอะไรเลยเราเสียแค่รถเกี่ยวอย่างเดียวแล้วก็รถเข็นข้าวไปขาย
ครับ พี่ม่อนครับผมชักอยากจะรู้แล้วว่าเริ่มแรกของพี่เลยอะอะไรที่ทำให้พี่เนี่ยอยากผลักดันให้เกษตรกรปลูกข้าวตอสองครับ
ครับเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งดีๆดีกว่าเพราะว่าน่าจะยาว
พอได้เห็นผลผลิตแบบนี้แล้วโหชื่นใจนะพี่ แล้วผมอยากรู้มากเลยครับว่าทำไม พี่ม่อนเนี่ยถึงอยากผลักดันให้เกษตรกรเนี่ยครับปลูกข้าวตอสอง
อันดับแรกเลยนะครับ เรา ผลักดันให้เกษตรกรเนี่ยลดต้นทุน และเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้ได้
ครับ
การที่จะทำให้ลดต้นทุนให้ได้เนี่ยเราต้องวางแผนมาตั้งแต่ต้นปียันสิ้นปีเลยการเลือกช่วงระยะเวลาเพาะปลูกเลือกพันธุ์ที่ถูกต้องพันธุ์นี้ทำช่วงนี้แล้วจะไว้ต่อสองเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วจะทำพันธุ์ใหม่ช่วงนี้ทั้งปีเนี่ยต้องวางแผนให้ครอบคลุมทั้งหมดจะทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยลดลงมากกว่า 20% และผลผลิตต่อไร่เนี่ยเราจะได้ตามเป้าเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วยมาช่วยกันสนับสนุนให้เกษตรกรของเราเนี่ยต้นทุนถูกลงนี่คือแรงผลักดัน
ก็คือช่วยลดต้นทุน
ลดต้นทุนอย่างเดียวเลยครับ
โครงการที่พี่ม่อนช่วยเขาผลักดันเนี่ยทั้งหมดมีกี่ไร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ 5,300 กว่าไร่ครับตัวอย่างแปลงนี้ที่เราเห็นเนี่ยครับผมว่าคนดูแลจัดการเนี่ยไม่ถึง2คนเราใช้เครื่องจักรหมดตั้งแต่เริ่มปรับพื้นที่นาปรับคันนาทำร่องทุกอย่างใช้เทคโนโลยีหมดครับให้พูดแบบไม่อวยนะรถเกี่ยวเขานะเมล็ดหลุดร่วงจากการเก็บเกี่ยวเนี่ยระหว่างการเก็บเกี่ยวเนี่ย น้อยมากพอน้อยเนี่ยมันทำให้ข้าวในรุ่นต่อไปคือข้าวดีข้าวเด้งเนี่ยน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดถ้าเราเก็บเกี่ยวเนี่ยแปลว่าเราได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย
การที่พี่ม่อนเนี่ยครับช่วยไปผลักดันให้เกษตรกรปลูกข้าวตอสองเนี่ยถือว่าเป็นที่น่าพอใจไหมครับ
ถือว่าภูมิใจแล้วก็ยินดีกับเกษตรกรด้วยครับที่เขาเข้าใจว่าภาวะช่วงนี้มันเสี่ยงการลงทุนใหม่เนี่ยอาจจะเสียเงินเสียทองเยอะอย่างน้อยเอาข้าวต่อสองมาก็ยังมีรายได้กลับเข้ามา ช่วยได้ก็อย่างที่เห็นครับซ้ายขวาหน้าหลังอันนี้ข้าวตอหมดเลยครับ
พี่ม่อนครับถ้ามีเกษตรกรเขายังไม่กล้าที่จะปลูกข้าวตอสองว่าอาจจะกลัวด้วยแหละว่าปลูกไปแล้วจะขาดทุนผมอยากให้พี่ม่อนน่ะช่วยแนะนำแล้วก็เสริมความมั่นใจให้พวกเขาหน่อยครับ
ความเสี่ยงของข้าวตอสองเนี่ยเสี่ยงอย่างเดียวเลยคือเสี่ยงว่าจะไม่ได้ข้าวแต่เราต้องมองว่าต้นทุนที่เราลงไปเนี่ยมันน้อยมากอาจจะมีค่าปุ๋ยนะครับค่าดึงน้ำทีนี้ก็เป็นค่าเก็บเกี่ยวแล้วไปขนไปขาย
ปุ๋ยเราก็ใส่น้อยลงด้วย
ปริมาณในการใส่ต่อไร่เนี่ยน้อยลงถ้ ฤดูนั้นเสี่ยงเนี่ยมั่นใจเลยครับว่าควรจะทำต่อสองถ้านาไม่หล่มทำต่อได้สบายครับใช่
โอ้ก็ถือว่าดีมากเลยวันนี้ผมได้ความรู้จากพี่ม่อนเยอะแยะมากมายเลยพี่แล้วพาผมชมแปลงนาอีก
เรากลับไปคุยกันที่โรงสีดีกว่าไหมครับ
ได้ครับพี่ม่อนพี่ม่อนนำเลยครับ
ได้ครับแต่จริงๆบรรยากาศนี้ดีนะถ้ามีเครื่องดื่มเย็นๆ
แล้วอย่างเกษตรกรที่เขาขาดความมั่นใจกลัวทำไปแล้วก็ผลผลิตจะน้อยไหมอย่างเงี้ยผมอยากให้พี่ช่วยแนะนำแล้วก็สร้างความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งครับ
สำหรับเกษตรกรนะครับข้าวตอ2เนี่ยเป็นการลดความเสี่ยงในช่วงฤดูที่มันเสี่ยงตอ2เนี่ยลดต้นทุนการผลิตด้วยทุนในกระเป๋าเราเนี่ยไม่หายไปไหนนะครับเพราะฉะนั้นเปิดใจ
ครับ
ทำได้แน่นอนทุกคนครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ม่อนมากๆเลยนะครับที่ให้ความรู้เรื่องข้าวตอ 2แล้วก็พาผมเดินดูทุ่งนาโอ้โหพี่ขอบคุณมากๆเลยครับ และทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวของข้าวตอ 2สำหรับ EP หน้าเราจะไปพบกับเกษตรกรข้างบ้านคนไหนกดติดตามไว้เลยครับ